เราเข้าใจผิดใช่ไหมโรคประจำถิ่นไม่ใช่เพื่อให้ประชาชนใช้ชีวิตปกติแต่เป็นการเตรียมตัวเพื่อมีมาตรการชุดใหม่ ขอย้ำก่อนว่าอันนี้อาจจะเป็นการเอ่อละเมอโมเม เอ่อมั่วอะไรของออฟเองนะครับแต่ว่าออฟติดตามเรื่องโรคประจำถิ่นนี้มาตลอดซึ่งต่างประเทศเขาไม่ได้จะต้องพูดเรื่องนี้เลยก็คือโรคประจำถิ่นคือ endemic อ่าเขาจะเลิกมาตรการโควิดในประเทศเขาก็เลิกเลยแต่อันนี้คือลีลามาตั้งแต่มกราคมแล้วเอาไปเป็นตุ๊กตาเพื่อว่าเออถ้าอยากจะให้เป็นโรคประจำถิ่นก็ขอให้เป็นเด็กดีกันนะนะครับก็จากข่าวครั้งที่แล้วออฟก็ ขอเอามาย้อนนิดนึงเพราะว่าท่านสาธารณสุขของเราเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อส่วนหน้ากากอนามัยเนี่ยที่ไฮไลท์ ไม่ประกาศถอดหรือไม่ถอดขอให้ประเมินความเสี่ยงตามสถานการณ์เพราะเขาเคยพูดตั้งแต่มกราแล้วว่าโรคประจำถิ่นอ๋อตอนแรกเขายังไม่ได้บอกเงื่อนเวลาแต่พอหลายเดือนถัดมาก็บอกว่าจะเป็นหนึ่งกรกฎาคมแล้วตอนนี้มันก็เดือนวันไหนแล้วกลางเดือนมิถุนาแล้ว ก็ยังไม่ได้เตรียมตัวว่าจะประกาศอะไรก็คือ หน้ากากก็ดันบอกว่า ไม่ประกาศถอดหรือไม่ถอดขอให้ประเมินความเสี่ยง คือขอพูดเรื่องนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพูดถึงต้นตอว่าทำไมออฟจึงคิดแบบนี้เอ่อผมมีความพยายามคืนความเป็นปกติส่งให้พี่น้องประชาชนให้มากที่สุด ไม่ต้องพยายามนะครับก็คือประกาศเลิกมันก็คือจบแล้วไม่ต้องพยายามเอ่อในการพูดถึงการถอดหน้ากากการกลับมาช่วยการกลับมาใช้ชีวิตปกติการเปิดทุกอย่างโดยไม่มีข้อจำกัดใดๆก็เป็นเป้าหมายของสาธารณสุขเหมือนกันไม่ต้องเป็นเป้าแค่เลิกมันก็เป็นปกติได้ อ่าแล้วตอนนี้กระโดดมา ก็คือ เราต้องใช้ความเข้าใจของสถานการณ์ของแต่ละคนด้วยถ้ามีความเสี่ยงก็ประเมินได้ถ้าเสี่ยงก็หยิบหน้ากากออกมาใช้ได้เป็นออปชั่นคงไม่มีประกาศว่าจะต้องถอดหรือว่าใส่หน้ากากอะไรออกมาคงไม่มีประกาศทำไมอ่ะมันเป็นการสร้างความคลุมเครือนะฉะนั้นใครจะกล้าล่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ประกาศว่า ว่าไม่ต้องใส่ใช่ไหมคนที่พวกร้านค้าต่างๆที่คุณเคยโควิด free setting ซึ่งตอนนี้ก็ยังทำอยู่แล้วบอกว่า ให้ประเมินกันเอาเองแล้วใครจะกล้าเพราะว่าเกิดมันระบาดอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยเขาก็โดนอีก ก็เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยรับผิดชอบเท่าไหร่นะครับเอ่อเวลาเขาจะชีโบชีเบเนี่ยเขาก็จะอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้เออไม่ได้ว่าไม่ได้หมายถึงใครนะ ใครจะใส่ก็ใส่ใครจะถอดก็ถอดอยู่ที่การประเมินสถานการณ์ของแต่ละคนประมาณว่าให้ไปคิดกันเอาเองทำไมเอ่อประเทศอื่นเขาจะเลิกก็คือเลิกไม่ใช่ว่าไม่ประกาศหรอกไปตัดสินใจกันเอาเองก็คือในทางปฏิบัติเนี่ย ก็คือคนเขาก็อาจจะใส่หรืออาจจะไม่ใส่ใช่ไหมแต่มันก็จะสับสนวุ่นวายว่าตกลงจะใส่หรือไม่ใส่ดีเอางั้นให้ใส่ไว้ก่อนอย่างเงี้ยตกลงมันก็ไม่ได้เป็นปกติอยู่ดีนั่นแหละ อันนี้ขอปิดคอมเมนต์นะครับก็แค่ว่าน่าสนใจดีเพราะว่าวิดีโอที่แล้วนั้นเอ่อคนนี้เขาบอกว่ามาตรการแบบว่าใครจะถอดก็ถอดจะใส่ก็ใส่ แต่ลองถอดสิคะ ถ้าไม่โดนไล่ลงจากรถก็ไล่ออกจากห้างค่ะ ก็ประมาณว่า ประเมินแล้วว่าไม่เสี่ยงไม่กลัวคนถอดไม่มีปัญหาแต่คนอื่นต่างหากที่ชอบมีปัญหา กรอกตามองบน ก็คนที่ ไม่ค่อยได้ไปไหนก็คงไม่ได้รู้สึกกระทบอะไร แต่ว่าคนที่เดินทางประจำใช้ชีวิตบนท้องถนน หรือไปที่ต่างๆบ่อยๆก็จะต้องเจอความอึดอัด บ้างแน่นอน ก็เป็นคำพูดที่คล้ายๆกับ ตอนที่เราเข็ดจากล็อกดาวน์ใช่ไหมพอหลังจากนั้นน่ะเราก็ไม่ได้ใช้คำว่าล็อกดาวน์แต่ว่าเราก็ สถานการณ์มันเหมือนล็อกดาวน์เลยเพราะว่าห้ามนู่นห้ามนี่สารพัดเลยเพราะว่าถ้าใช้คำว่าล็อกดาวน์เนี่ยเขาจะต้องรับผิดชอบ คือล็อกดาวน์คือปิดหมดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องรับผิดชอบให้กับการเสียโอกาสเสียรายได้ของประชาชนแต่พอ แถไปว่าไม่ล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยแต่สถานการณ์ไม่ต่างกันเลยนี่แหละครับเป็นความของคนจัดการประเทศของเราก็อย่างอย่างนี้แหละก็คือ คือเนี่ยจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไงเพราะว่าถ้าเกิดพูดว่าเลิกปุ๊บเนี่ยแล้วสมมุติว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ย ก็เขาจะต้องรับผิดชอบไงเขาก็จะต้องมาแนวทางนี้แล้วทีนี้อันนี้คือโพลของ น่าจะควบคุมโรคนะครับหรือโพลของอนามัยไม่รู้อ่ะเป็นว่าหน่วยงานราชการเนี่ยสำรวจเอง เอ่อคนไทยต้องการอะไรเมื่อวันนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้นเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อ แต่แปลกจริงๆมาที่ข้อสาม ต้องการเลิกถอดหน้ากากแค่ ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรอ คนไทยก็คืออีกเจ็ดสิบเกือบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยากจะใส่หน้ากากต่อไปเหรอ เอ่อก็ สำรวจเองก็เลยไม่รู้จะน่าเชื่อถือหรือเปล่า เอ่อต้องให้ พวกอะไรแหละที่เป็นกลางๆหน่อยหนึ่งเขาเป็นคนสำรวจน่าจะดีกว่า ก็เลิกต้องการเลิกตรวจ เอ ที เค แค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็อยากจะตรวจกันต่อไปอีก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอไม่ต้องวัดอุณหภูมิ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่หนักหนาอะไรนะเพราะเราไม่ได้เป็นคนวัดเองหรือว่าเราก็เอาแค่เอานิ้วไปอัง เรื่องวัดอุณหภูมิไม่ได้หนักหนา เอ่อไม่จำกัดคนเข้าร่วมงานประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เช็คประวัติการฉีดวัคซีน ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดบวกรวมกันแล้วมันก็เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสามสิบกว่าบวกสามสิบบวกไอ้พวกนี้อีกสามอันอันละยี่สิบกว่าอะไรเงี้ยก็เกินร้อยก็แสดงว่าก็เขาบอกเลือกตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อแต่ก็ยังเปอร์เซ็นต์กันอยู่แค่นี้ ก็เลยงงๆว่า คือเขาไม่อยากถอดหน้ากากกันหรือ แค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่อยากจะถอด เขาบอกว่าสำรวจมาจากประมาณ สามพัน กว่าคนนะครับ เป็นผู้หญิง สองพันสองร้อย ผู้ชาย เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กลายเป็นว่า ก็คือส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงนั่นแหละทำไมอ่ะเขาไม่เอาเอารวมแล้วทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนทำไมอ่ะเขาไม่อยากจะถอดกันเหรอ หมายถึงว่าไม่อยากจะถอดหน้ากากกันเหรอ อยากจะใส่กันต่อไป อ่าแล้วก็มาถึงต้นตอนะครับที่คิดว่าเอ่อที่ทำให้ออฟคิดว่า โรคประจำถิ่นเนี่ย มันเป็นการ มันไม่ใช่ เรื่องของการทำให้ใช้ชีวิตปกติหรือเปล่าแต่เป็นเรื่องของการเตรียมตัวพร้อมกับการมีมาตรการต่อไปใหม่ต่อไปหรือเปล่า ก็คล้ายอันนี้คือจากศูนย์ข้อมูลภูเก็ตนะครับอ่าจริงๆเขาก็เอามาจากไทยคู่ฟ้านั่นแหละแต่ว่าออฟหาไม่เจอว่าไทยคู่ฟ้านี้เขาไปโพสต์เรื่องนี้ไว้ไหนเออก็เลยขอเอาอันนี้แล้วกัน ก็คือสาธารณสุขเตรียมพร้อมเดินหน้าโควิด สิบเก้า สู่โรคประจำถิ่นอย่างปลอดภัยเตรียมพร้อมทำไมต้องเตรียม คือคือหมายถึงว่าส่วนของหน่วยงานน่ะ พวกการแพทย์ต่างๆอ่ะ ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บอะไรเขาก็ต้องเตรียมอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่มันเป็นหน้าที่ของเขาแต่ว่าการเตรียมความพร้อมนี้คือควรจะเป็นการเตรียมเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ ใช้ชีวิตปกติ ก็คือ จะทยอยเลิกยังไงมากกว่าก็คือเป็นในทางว่าจะเลิกไอ้ที่มาตรการอะไรที่หมักมามากมายเนี่ยจะทยอยเลิกอย่างไรไม่ใช่จะมีมาตรการใหม่ต่อไปยังไง นี่นะครับดูตามรูปเนี่ยจากนี่แน่นอนเลยข้างบนไทยคู่ฟ้าเอ่อก็สี่มาตรการเตรียมโควิด สิบเก้า สู่โรคประจำถิ่นอย่างปลอดภัย นี่เจออย่างนี้ปุ๊บโอ้โหเตรียมจะเลิกแล้วใช่ไหมเตรียมจะ ผ่อนคลายอะไรให้ประชาชนหรือจริงๆไม่ต้องมาทยอยผ่อนเลยเลิกไปให้หมดตั้งแต่วันนี้เลยก็ยังได้ สี่มาตรการนั้นมีของประชาชนไหมครับ ด้านแรกมาตรการทางการแพทย์เอ๊ะ ทางมาตรการทางการแพทย์ก็คือของพวกหน่วยงาน ต่างๆของสาธารณสุขใช่ไหม เอ่อมาตรการทางการแพทย์ปรับการดูแลโควิด สิบเก้า แบบผู้ป่วยนอก อ๊อฟเคยพูดนะว่าไอ้เรื่องคือคือการ การเอาพูดง่ายๆเลยก็คือให้รักษายากขึ้นนั่นเองจบเพราะว่าของเดิมคือโทรไปแล้วก็อ่าถ้ามีอาการหรืออะไรยังไงคือแทบจะมาอุ้มไปเลยตอนนี้ก็คือไปหาหมอเองนะแล้วก็แล้วแต่หมอว่าจะยังไงเอ่อมันก็กลายเป็นโรคทั่วไปไปแล้วอ่าแล้วก็คือการลด ลดความ ความอยากรักษาลงนั่นเองความอยากรักษาของคนจัดการประเทศเนี่ยที่ของเดิมนี่คือเอ่อ <laughs> ต้องมาผ่านงบประมาณไปเยอะมากคือคือมันก็ถูกแล้วแต่ว่ามันผิดจังหวะไปหน่อย ก็คือมันควรจะไป ทำเรื่องนี้ทีหลังหลังจากที่คุณเนี่ยให้เขาใช้ชีวิตตามปกติแล้วคุณค่อยทำแต่ตอนนี้คือคือคุณจะมาเลิกเรื่องนี้ก่อนแต่ว่าคุณยังไม่ค่อยไม่เอาไม่ก็ก็เขาก็บอกแล้วไงว่าเออไปคิดกันเราเองนะว่าจะใส่หมายถึงว่าประเมินความเสี่ยงกันเราเองว่าจะใส่ก็ใส่จะถอดก็ถอดเขาพูดแบบเนี้ย เน้นดูแลผู้ป่วยที่อาการรุนแรงและภาวะลองโควิดผู้ป่วยทั่วไปไม่ต้องตรวจโควิด สิบเก้า ยกเว้นมีอาการหวัด ติดเชื้อทางเดินหายใจผู้ป่วยในหรือต้องผ่าตัดให้ตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ตามความเหมาะสม นะเป็นโรคอื่นก็จะต้องพิจารณาว่าจะตรวจโควิดให้ด้วยไหม เตรียมระบบรักษาพยาบาลสำรองยาและเวชภัณฑ์ประโยคสั้นๆนะครับแต่มันมีผลนะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะอ้างหน่วยงานไหนจะอ้างว่าจะจะของบเพื่ออะไรสักอย่างนึงเนี่ยมันก็ทำได้ใช่ไหม เอาเป็นว่าไม่ได้ไปปักปำอะไรนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาเองซึ่งไม่ต้องมาออกเลยโพสต์เนี่ยไม่ต้องมาออกเลยก็คือเหมือนคนทำงานคุยกันเองแล้วก็มาโชว์ประชาชนว่าฉันเตรียมตัวอย่างนี้นะโอเคคุณจะเตรียมก็เตรียมไปแล้วส่วนของฉันล่ะหมายถึงประชาชนถามแล้วส่วนของพวกฉันล่ะไม่เห็นมีเลยก็ก็นี่ไงก็บอกแล้วไงไปประเมินความเสี่ยงเราเองคงไม่ต้องประกาศนะเนี่ยเว็บไซต์บนเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยก็ของหน่วยงานสาธารณสุขเองนะไม่ได้ไปเอาข่าวมั่วที่ไหนมา แต่คงไม่มีในงานเนี่ยท่านสาธารณสุขเองเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาก็สนใจเรื่องอื่นอยู่เนี่ยมาชงอะไรเนี่ยเขาก็ พูดเองเนี่ยคงไม่มีประกาศว่าจะต้อง ถอดหรือว่าใส่หน้ากากอะไรออกมาที่อย่างนี้ทำไมไม่ประกาศ แล้วทำไมทีไอ้มาตรการอะไรต่างๆเนี่ยทำไมประกาศจริง มันไม่สำคัญหรือใครจะใส่ก็ใส่ใครจะถอดก็ถอดอยู่ที่การประเมินสถานการณ์ของแต่ละคน คือเรื่องใส่หน้ากากเนี่ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าอยากให้ชี้อยากชี้ให้เห็นถึง ความคิดของคนพวกนี้ว่า ทำไมเขาจึงไม่ เขาเรียกอะไรไม่ไม่รับผิดชอบ หมายถึงว่าไม่ เขาเรียกอะไรไม่เหมือนประเทศอื่นนะ อ่า คำว่ารับผิดชอบคือประเทศอื่นเขาประกาศก็คือตูมเลยเลิกอ่าแล้วเกิดมีความเสี่ยงอะไรก็คือโอเคคนคนจัดการประเทศก็พร้อมที่จะแก้ไขอะไรกันไปซึ่งมันก็ไม่เสี่ยงแล้วเพราะมันเป็นโอมิครอนแต่อันนี้คือโยน ฉะนั้นก็ไม่ต้องรับผิดชอบก็เขาบอกเองใครจะใส่ก็ใส่ใครจะถอดก็ถอดอยู่ที่การประเมินสถานการณ์ของแต่ละคนก็คือคุณตัดสินใจเอาเองฉะนั้นถ้ามีความเสี่ยงอะไรคุณเขาไม่ได้พูด แล้วก็ถัดมานะครับเมื่อกี้มุมการแพทย์ มาตรการด้านกฎหมายสังคมและองค์กร จัดการด้านกฎหมายเพื่อลดความสูญเสียเพิ่มประสิทธิภาพระบบสาธารณสุขเสนอปรับโรคโควิดเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ยังจะเฝ้าระวังอยู่เอ่อก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่แค่ว่า พูดพูดอะไรก็ก็ก็ช่างแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วคือ ผ่อนคลายยังไงให้ประชาชนผ่อนคลายมาตรการอ่าไม่ได้เลิกลดการจำกัดการเดินทางและการรวม ตัวของคนหมู่มาก ลดการจำกัดการเดินทางและการรวมตัวอ๋อให้รวมตัวได้มากขึ้นเปิดสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ โดยต้องปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดก็ยังจะมีอยู่เห็นไหมล่ะคือการเตรียมตัวต่อมาตรการชุดใหม่ เน้นย้ำนี่ไงมาตรการ Universal Prevention และ Universal Vaccination ยังมีอยู่ยังมีอยู่ พูดมาจนถึงตอนนี้ก็รู้สึกงงซะเองนะครับว่าแล้วมันต่างจากเดิมยังไงเนี่ย ถัดมามาตรการด้านการสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจและพฤติกรรมให้ประชาชนดำเนินชีวิตร่วมกับโควิดได้ ร่วมกับโควิดเอ่อก็ดูแปลกนิดนึง สื่อสารประชาสัมพันธ์เชิงรุกเพื่อสร้างความร่วมมือของประชาชนในแต่ละช่วงเวลา สรุปว่าคืออันนี้ย้ำก่อนว่าออฟอาจจะเข้าใจผิดไปเองก็ได้หรืออาจจะตื่นตูมมาเองก็ได้สุดท้ายเขาอาจจะบอกว่ายอมละเลิกประกาศเลิกให้ใส่หรือ เลิกไม่ต้องใส่หรืออะไรเงี้ยคือพูดจาเป็นทางการสุดท้ายเขาอาจจะพูดก็ได้เพียงแต่ว่า เราก็เห็นถึงเจตนา เพราะว่าตอนที่ออกมาบอกว่าเออคงไม่ต้องมีประกาศเนาะว่าจะจะต้องให้ถอดหรืออะไรเงี้ยใครจะใส่ก็ใส่ใครจะถอดก็ถอดก็เป็นการประเมินสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ย ตอนพูดแบบนี้เขาก็คืออาจจะต้องการ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่ต้องรับผิดชอบอะไรสักอย่างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อาจจะมีการประชุมกันว่าเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้เลิกต้องพูดหรืออะไรอย่างนี้ก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับแต่ให้เห็นถึงเจตนาในตอนต้น ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนเพราะว่ามีเสียงคัดค้านจากหลายฝ่ายหรือเสียงด่าของประชาชนนั่นแหละ คือแค่ว่าคนพูดน่ะคนพูดน่ะให้เราจำเอาไว้ว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยเขาก็มีบิ๊กโปรเจกต์ของเขาแล้วตอนนี้กำลังเป็นรูปเป็นร่างมากแล้วแล้วเขาก็มัวแต่ยุ่งกับเรื่องนั้นจนกระทั่งลืมไปเลยหรือเปล่าว่าตัวเองนี่คือ ทุกอย่างที่มันมันช้ามันเสียหายเนี่ยตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่ง ตั้งแต่เรื่องวัคซีนช้าแล้วตั้งแต่ยังพยายามจะสืบต่อมาตรการสารพัดแล้ว คือเรื่องของโควิดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงๆแล้วกระจิตริดมากแต่ว่าลีลาลำวงกันมานานมากก็แสดงว่าแค่เรื่องกระจิตริดยังยังต้องมาช้าขนาดนี้นะครับก็เรื่องอื่นเรื่องที่ใหญ่เรื่องที่สำคัญเรื่องการพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำได้อย่างดีสักแค่ไหน ครับก็มารอดูกันต่อไปสุดท้ายก็คงต้องมีการประกาศนั่นแหละเชื่อนะแต่แค่ให้เห็นเจตนาของคนที่ เป็นเฮดใหญ่ของหน่วยงานเนี้ยที่ต้องมาเกี่ยวข้องเรื่องการออกกฎควบคุม สาธารณสุขของประชาชนเนี่ย ว่าเขาเจตนาเป็นยังไงนะครับครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ